ฮัลโหล สวัสดีเด็กๆหนุ่มๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่น่ารักของพี่นะครับ ก็อยู่กับผม Beauty Channel นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมอามองอัสอีกแล้วนะ รอบสองติดๆเลย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ชัด ชัด ท่านผู้ชม ชัดเลย ชัดเลย CAR เหรอ CAR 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 เพื่อนโหวตเดี๋ยวนี้ โหวต โหวต โน ไม่ใช่ว้าว เชื่อกู ไม่ใช่ว้าว ไม่ใช่ว้าว เออ สวย ไม่ใช่ ไม่ใช่ว้าวเพื่อน ไม่ใช่ว้าว ต่อหน้ากูเลย <laughs> คิวต่อหน้ากู บอกแล้วกูมันนักสืบของแท้ โอ้โห แล้วกูโดนเตะออก หลุด ว่าหลุดเกมมาไม่รู้นะ ดูดิได้เป็นไหม ทำไมกูถึงไม่ได้เป็นวะ อยากเป็นอะ โอเค ต่อ ต่อ ไป ไป เดี๋ยวต่อเขาก็มานะ ต่อเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมา เขาประมาณสักบ่าย 3 เอ้ย บ่ายโมง บ่ายโมง บ่ายโมงนะ ต่อเขาก็จะมา เฮ้ย ม่วงทำไมไม่ไปแก้อะ โอเค ใคร ฮะ มึงพิมพ์อะไร พิมพ์ภาษาจีนนะ กูจะไม่รู้ กูงง โอ้โทษที มีคนโหวตกูเว้ย มีคนโหวตกูเว้ยเฮ้ย แมลงวัน กูไม่ได้ตัวหมิ่นนะ โน ไม่ใช่กูไอ้บักหำ งั้นกูโหวตสีนี้แล้วกัน <laughs> เยอะเลย ถ้าใช่คือคลิปจบนะ โอเค ไม่ใช่ก็ทำต่อนะ ถ้าใช่คือคลิปจบเลยนะ ตะตะดา โอ้โห กูจะได้ทำคาร์ดไหมเนี่ย มึงก็กดจังเลยพ่องเป็นนักกดไงไอ้สัตว์ โอ้ย ขอไปคำหยาบด้วย พาแม่งแทบจะไม่ได้ทำงานไม่ได้ทำเลยกู งอโกรธกันอย่างเดียวเดี๋ยวบัวส้มแม่ง มันนี่อีดีไอ้ส้ม เอาโหวตกันเฉย อ้าว เฮ้ย แล้วมึงมาโทษกูทำไมอ่ะ โน ไม่ใช่กูเดี๋ยวโหวตคอดูไอ้สัตว์ สีส้มเหรอโหวตสีส้มแม่งเลยเพื่อน อ้าว ไม่ใช่เว้ย ถ้าท่อเปิดนี่คือดำนะ เฮ้ยดำไม่น่าใช่แล้วดำไม่ใช่ เขียว เขียวไม่น่าก็น้ำตาลนะครับ เอ้ยหรือว่าเขียววะ no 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 โอ้โห โอ้โห โหวตกูเต็มเลย ไม่ใช่กูไอ้สัตว์ ไม่เห็นไหมไอ้หำไม่ใช่ นี่ไอ้เหี้ยนี่กูจะคอดูสีดำจะตามหลอกหลอนมึงแน่คอดู คอตามหลอกหลอนมึง มีเสียงด้วย สีดำมันน่าใช่ละมั้ง ดูสีชมพูดิ ชมพูก็ไม่น่าจะใช่นะ สีน้ำตาลเนี่ย กูยังจะมีเวลามาสแกนอีกไอสัตว์ มาสแกนก็สแกนมั่ง ใครเป็น อะไร Z Z เหรอ S S เหรอ Z Z อ๋อ Z Z มันฆ่าแสดงว่าไอ้ดำ ดำชอบโทษคนอื่นมึงพิมพ์เหี้ยอะไรไม่รู้จัก เงียบทำไมโดนพิมพ์ภาษานี้เข้าไปเงียบเลย ใช่ไหมใครโทรมาวะ น่าจะ Z Z ละมั้ง บัก Z อ่ะ เอ้ย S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  เออไม่ใช่ Z Z S S คำนวณผิดคำนวณผิดโทษทีโทษที นอนแป๊บ อันนี้ก็นอนเล่นอยู่นะ เรียบร้อย ดำ ออกไป ดำ บักดำ ออกไป ดำ อ้าว ชีพ เขียว ตามหลอกหลอนมึง กูจะตามหลอกหลอนมึง กูจะตาม เรียบร้อย บอกแล้ว โอเคครับ ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กูนั้นทำคลิปใหม่ๆ ต่อไปเรื่อยๆ เอา โอเค ก็จบกันเพียงเท่านี้นะ ขออภัยคำหยาบด้วยนะ โอเค สวัสดีครับ ไปแล้ว ไปแล้ว อ่ะ ไปแล้วอ่ะ อ่ะ ไปแล้วก็แล้วไงอ่ะ เออ <laughs> โอเค สวัสดีครับ ไปเลยครับ บาย